พามาชมงานเทถนนของโครงการ อันนี้เป็นโครงการที่สองของเรานะครับ ซึ่ง เป็นงาน เทถนนคอนกรีตนะครับ ระยะทางก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะ ถนนกว้าง หก เมตรนะ แต่ตัว พื้นผิวจราจรเนี่ยห้าเมตรนะครับ ก็รถก็สามารถที่จะสวนกันได้ นะ โครงการนี้มีทั้งหมด แปด แปลงนะครับ ก็ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะ ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตารางวา ที่ดินแปลงนี้อยู่กลางหุบเขานะครับ ล้อมรอบด้วยเขาทั้งหมดเลย ช่วงนี้นะเดือนนี้เดือนมกรานะครับ วันที่ สิบแปด ก็จะดูแล้งๆนิดนึงนะครับ แต่หน้าฝนนี้ก็จะ เขียวขจีเลยนะครับ ล้อมรอบด้วย ขุนเขาเลยก็ว่าได้นะครับ มีทั้งหมดแปดแปลงนะ ตอนนี้มีจองไปแล้วแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินเปล่านะ วันนี้เรามาดูงานเทถนนคอนกรีตนะครับ ก็ เป็นถนน กว้างหกเมตรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว นะ งานถนนนะครับ มี ทั้งหมดแปดแปลง เหล็กไวเมดเป็นเหล็กสี่มิลนะครับ แล้วก็วางลูกปูนนะ แล้วก็ความหนาของถนนเนี่ย สิบห้าเซนนะครับ ซึ่งก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับสำหรับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง ตัวปูนเราใช้สเต็งสองสี่ศูนย์นะครับ ก็เจ้านี้แผ่นนี้ถือว่าปูนค่อนข้างดีนะครับ เหนียวมากเลย ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เป็น เที่ยวสุดท้ายแล้วในการเทพื้น ผิวจราจรในโครงการนะครับ ตอนนี้ มีทั้งหมดแปดแปลงนะครับ ถูกจองไปแล้วแปลงหนึ่ง ซึ่งก็ เหลือเจ็ดแปลง แต่เจ็ดแปลงเนี่ยเจ้าของขออยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็จะเหลืออยู่หกแปลงเท่านั้นนะ ทำเลอยู่ที่ ตำบลหนองน้ำแดงนะครับอำเภอปากช่องนะอยู่เขาใหญ่ห่างจากจุดลงมอเตอร์เวย์ประมาณสักห้านาทีนะครับห่างโรงพยาบาลกรุงเทพ ที่กำลังสร้างใหม่เนี่ย ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับ ก็ถือว่าทำเลดีนะครับเราวิ่งจากตัวถนนเส้นธนรัตน์กมสี่เข้ามา หาโครงการนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่ห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ถ้าเรามองตามจุดนี้นะครับก็ ถนนคอนกรีตสูงสิบห้าเมตรนะตอนนี้ตอนแรกเราถมไปแล้วประมาณสัก เกือบประมาณสักสิบห้า ยี่สิบเซนนะครับ จุดนี้ก็ได้ได้ถมเพิ่มนะแล้วก็ พอถมเสร็จปุ๊บเราก็จะทำรั้วคาวบอยให้นะครับแล้ว ก็จะมีการปลูกต้นไม้ในแปลงด้วยนะครับ สำหรับถนนก็ วิ่งเข้าโครงการก็จะเป็นถนนหินคลุกเข้ามานะครับระยะก็อยู่ประมาณสัก ประมาณสักสองร้อย สามร้อยเมตรเข้ามานะพอมาถึงโครงการก็จะเป็น ถนนคอนกรีตในโครงการนะครับก็คือเส้นนี้เลย เราล้อมรั้วให้ทุกแปลงนะครับเป็นรั้วคาวบอยแล้วส่วนในแปลงเนี่ยเราลงสนฉัตรแล้วก็ สนมังกรให้นะครับทุกแปลงนะแปลงหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก สองสามต้นนะครับสนฉัตรความสูงประมาณสักสองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็มี สนมังกรเข้าไปตกแต่งไปนะครับ ระบบน้ำจะอยู่ท้ายแปลงนะตรง ต้นไผ่สีแดงๆนู่นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย ก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับเป็นไฟฟ้าสามเฟสนะเข้าไปจนถึง ท้ายแปลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็การันตีได้ว่าโครงการนี้นะครับอยู่ไม่ไกลทำเลดีนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสักสี่ร้อยยี่สิบนะครับ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆพร้อมนะไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วก็ เอ่อเราจะติดตัวโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ตลอดเส้นทางนี้เลยนะเข้ามาจนถึงแปลงนะครับแล้วก็ในแปลงเราก็จะติดโซลาร์เซลล์ให้ด้วย นะครับ ถามว่าแพงไหม ไม่แพงนะครับในงบต่อแปลงประมาณสักล้านต้นๆนะครับล้านนิดๆนะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษียณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บ้านพักตากอากาศนะครับแปลงนี้ ทำเลดีตอบโจทย์ได้นะครับไซส์ไม่ใหญ่มากนะประมาณบ้านประมาณสักแปด แปดหลังนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาชมลองแวะเข้ามาดูกันนะครับ